โอเค สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาวเกม ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเตือนทุกคนให้รับสกินฟรี ในกิจกรรม 5v5 รับสกินฟรี เป็นสกินระดับ limited สีส้มเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ไปทำตามแล้วก็สามารถรับได้เลยนะครับวันนี้ผมรับสกินไฮยาเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะส่งมาที่กล่องจดหมายนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บ้านกิจกรรมนะครับศูนย์รวมกิจกรรมเนาะแล้วเราก็กดมาตรงคำว่า สกินฟรี 5v5 นะครับ เป็นสกินระดับ limited สีส้มเลยนะครับผมเลือกเป็นไฮยาเตะเนาะบางคนก็จะเลือกเป็นเซฟิตหรือตัวอื่นก็จะมีให้เลือกนะครับ แล้วก็มันจะให้เราทำกิจกรรมนะครับเล่นทุกวันนะครับให้ไอ้หลอดสีส้มๆที่อยู่ด้านล่างนะครับเต็มนะเราจะรับสกินฟรีได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เต็มนะครับมันจะขายอยู่ตรงคำว่ารับสกินข้างๆนะมันจะมีคะแนนขายนะครับใครที่ไม่ทันแล้วก็ซื้อได้นะครับนะ <laughs> มันมีขายนะครับ เป็น กล่องนะครับกล่องซื้อนะฮะ แล้วก็เราสามารถ ส่งเชิญเพื่อนได้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ ในการรับสกินนะครับเป็นวันที่ 21 เนาะที่เขาเขียนกำหนดไว้นะครับ ก็อย่าลืมรับสกินนี้กันด้วยเด้อวันนี้นะครับวันสุดท้ายแล้ว เราสามารถกรอกโค้ดเชิญเพื่อนได้นะครับนี่ครับให้เพื่อนช่วยชาร์จพลังงานนะครับแล้วก็ส่งโค้ดให้เพื่อนได้นะครับผมช่วยเพื่อนกรอกได้มันจะจำกัดวันละ2ครั้งเนาะ แล้วก็ถ้าเรา ทำภารกิจจบนะครับหลอดสีเหลืองมันจะเต็มเราก็สามารถรับสกินได้เลยนะครับเหมือนผมในวันนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยเด้อใครที่ไม่ทันแล้วก็เติมเอานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครที่พลาดก็ ไม่ควรพลาดนะครับสกินฟรีเนาะ <laughs> ใครที่ขาดเล็กขาดน้อยก็เติมไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับนะ แล้วก็มีเลือกรับฮีโร่ฟรีนะครับกิจกรรมฟรีๆมีมากมายนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสกินของน้องไฮเตะนะครับที่เราได้มาวันนี้นะเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับผม อยู่ไหนว่าฮะ โอ้อันนี้สกินระดับ mythical นะครับเราไม่มีปัญญาเติมหรอก <laughs> มันแพงเกินนะอ่ะนี่ครับสกินฟรีนะก็สวยเหมือนกันนะครับThe Fatal ดู ดาวนะ The Fatal ดาวนะ <laughs> เสียงอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ขออภัยนะครับอ่ะโอเคครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพ skill ไปก่อนนะครับผม
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุด
นี่ครับยิงธรรมดาก็ประมาณนี้ครับจิ้ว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 ครับ โอ้โห 1,800เลยเพื่อนมาดิครับ นี่ครับมันจะติดขี้ขาวเนาะไฮเตะ ก็ patch นี้ก็ถือว่าแบบ มันแพ้ทางหลายตัวนะครับ แพ้ทางโจ๊กเกอร์ แพ้ทางไวโอเลตนะครับ แต่ถ้ายืนดีๆก็ไม่แพ้นะ มันเอาไว้ละลายแทงได้ดีมากเลยครับตัวนี้ โอเค
ความภักดีจากนินจา
ก็เนี่ยครับตีธรรมดาจึ๊บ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  skill หนึ่ง
มีราคามหาศาล
ulti ครับ นี่ครับเป็น สีแบบอะไรก็ไม่รู้ฮะ <laughs> สีม่วงๆนะม่วงๆดาวกระจายนะครับ เหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับนะ skin นี้ แล้วเราปิด cooldown ก่อนครับ เพื่อจะได้แบบ กดรีวิว skin แบบเต็มที่ครับ นี่ครับ ulti นี่ เริงระบำครับ ไง สำหรับใครที่รับ skin อะไรครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อย่าพลาดนะครับ skin นี้ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมลงคลิปวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนทุกคนนะครับ ให้เข้าไปดูในกิจกรรมนี้เนาะ เป็นกิจกรรมฟรีๆนะครับ ดีกว่าเราไปเติมนะครับผม ใครที่ขาดเล็กขาดน้อยก็เติมไปเถอะครับ เพราะว่านี้วันเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันส่งท้ายนะวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับผม นี่ครับ คิวหนึ่งก็รัวๆจิ้ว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 ครับจิ้ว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  <laughs> ulti ครับ นี่ครับ โอ้โหตายครับ เรามีเกาะเกิดครับ โอเค ก็เนี่ยครับ มันก็เท่นะมันก็เท่แหละ มันก็ดีกว่าตัวธรรมดาแหละครับนะ ระดับ limited สีส้มมันก็ถือว่าก็ยังดีอยู่นะครับนะ เป็นไง limited สีส้มแต่เราได้ฟรีอ่ะ ส่วนท่า warp ไม่มีนะครับ เป็น skin แค่ limited มันไม่มีท่า warp นะครับผม
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับส่วน skin ของน้องไฮยาเตะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ไหนก็ เลือก skin นั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่ารับ skin แล้วหรือยังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ที่มาเข้ามาเตือนทุกคนนะครับว่าอย่าลืมไปรับ skin นี้ก็ด้วยเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะมาลงให้ทุกคนได้ดูนะครับอ่ะสวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผมไว้เจอกัน